นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ากินไหม
ซูมให้ดูซูมให้ดูนิดหนึ่งนะ
ไก่ทอดน้ำปลา วิธีทำง่ายๆเลยนี่มีข้าวเหนียว1กระสอบด้วยเห็นไหม โอ้ยเหลืองๆกรอบๆร้อนๆเลย ตู่ซ่าพาแซ่บสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะนำเสนอเมนูง่ายๆนะคะ จะเป็นกับแกล้มก็ได้ จะเป็นกินกับส้มตำก็ได้ นั่นก็คือเมนู ปีกไก่ทอดน้ำปลา นะคะ
Wow.
วิธีทำก็คือ จุดแก๊สก่อน จุดแก๊สก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็น
น้ำมันอะไรฮะเนี่ย
น้ำมันหมูค่ะ บ้านเราใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะ
โอเค
ใส่ลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็
หมักไก่
ไก่ วันนี้เราจะใช้ไก่4ขีดนะคะ ไก่4ขีด แล้วก็น้ำปลา
นี่น้ำปลาอะไรฮะเนี่ย
ทิพรส ต้องเป็นน้ำปลาทิพรสเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นน้ำปลาอย่างอื่นคือ มันจะไม่หอมแล้วมันจะไม่เข้าเนื้อ ถ้าเป็นทิพรสนี่ ยืนหนึ่ง ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คนให้เข้ากัน
กลิ่นน้ำปลาขึ้นมาเลยนะสิ
คนให้เข้ากันแบบนี้ เสร็จแล้วรอให้น้ำมันร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนปุ๊บ เราก็เตรียมตัวทอดได้เลย แค่นี้เอง ง่ายไหม อ้าว น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว ใส่ไก่ลงไปนะคะ อันนี้อาจจะมุมหน้าบ้าน ใช้ไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็รอจนกว่ามันจะเหลือง แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เชฟบอลนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ให้ใส่สีแดงเนาะ
ใช่ใช่สีแดง
ธีมสีแดง ว้าวใกล้ได้กินแล้ว ให้มันเหลืองๆอีกสักหน่อยเนาะเหลืองๆกรอบๆเนาะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะอันไหนสุกก็เอาขึ้นก่อนได้เลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวไว้ก่อน แป๊บนึง
ง่ายเพื่อนๆน่ากินไหม วิธีทำง่ายๆเลยนะคะ เหลืองสวยเชียว
อันนี้สวยจริงเลยเนี่ย
ต้องทอดแบบใจเย็นๆเนาะ
อืมใช่
ให้มันเหลืองกรอบ
นี่เนี่ย สวย เป็นไง
อันนี้เหลืองสวยเลยเห็นไหม อันนี้เสร็จแล้วค่ะหมดกระทะนี้ก็คือจบแล้ว เห็นไหมเหลืองๆแล้วเราก็ไปพักไว้ที่จานเลย นี่ น่ากินไหมล่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วน่ากินไหม
ซูมให้ดูซูมให้ดูให้เดี๋ยว
ไก่ทอดน้ำปลา
อืม
วิธีทำง่ายๆเลยนี่มีข้าวเหนียว1กระสอบด้วยเห็นไหม
อืม
อุ้ยเหลืองๆกรอบๆร้อนๆเลย แล้วก็มีส้มตำ ไว้กินกับ ไก่ทอดน้ำปลา
แป๊บนะแป๊บนะ อือหือน่ากินมาก
โอเคปะ
โอเค
มาค่ะมาทานด้วยกันเลยเร็วเพื่อนๆอย่าลืมไปทำตามกันดูนะวิธีทำง่ายๆมากินกันเลยดีกว่าลองชิมนี่ว่า รสชาติเป็นยังไง